การหาค่ากำลังของดิน โดยวิธีการทดลองแรงอัด สาม แกน หรือ Triaxial Test สามารถทดลองได้ ดังนี้ โดยการทดลองนี้เป็นการทดลองแบบไม่อัดตัวอย่าง กระทำแรงเฉือนแบบไม่ระบายน้ำ หรือ Unconsolidate Undrained ยู ยู Triaxial Test และไม่อัดความดันน้ำให้ตัวอย่างอิ่มตัว การเตรียมตัวอย่างดิน แต่งตัวอย่างดินบนโครงแต่งตัวอย่างให้เรียบ ได้ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางตัวอย่างที่จะทดสอบ ให้ดูรายละเอียดในการเตรียมตัวอย่างดินตามวิธี Unconfined Compression Test ใช้แบบผ่าตัดตัวอย่างให้ได้ความยาวสองเท่าของเส้นผ่านศูนย์กลาง และตั้งฉากที่ปลายทั้งสอง วัดเส้นผ่านศูนย์กลางตอนบน ตอนกลาง และตอนล่าง เพื่อนำไปหาค่าเฉลี่ยต่อไป และวัดความสูง นำตัวอย่างดินขึ้นชั่ง เก็บเศษดินที่แต่งออกมา นำไปหาค่าความชื้น ใช้ตัวอย่างดินไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย กรัม วางตัวอย่างดินลงบนฐาน Triaxial Cell โดยมี Porous Stone และกระดาษกรองอยู่ด้านบนและด้านล่างของตัวอย่างดิน เพื่อความสะดวกในการระบายน้ำเข้าออกของตัวอย่างดิน เอาปลอกยางหรือ rubber membrane ใส่ไว้ในที่เบ่งปลอกยาง พับขอบหัว ท้ายของปลอกยาง ดูดลมภายในให้ปลอกยางติดผนังที่เบ่ง บีบสายดูดไว้ สวมปลอกยางครอบตัวอย่าง ปล่อยที่บีบสายดูดให้ปลอกยางรัดตัวอย่าง นำที่เบ่งปลอกยางออกจากตัวอย่าง ใช้ที่เบ่งวงแหวนยาง สวมวงแหวนยางสองตัวไว้ที่ปลายล่าง แล้วสอดลงไปที่ฐานที่ตั้งตัวอย่าง ทำเช่นเดียวกันกับส่วนบนของตัวอย่าง ถ้า top cap มีสาย drain ให้ใส่วงแหวนยางไว้ในสาย drain ก่อน แล้วค่อยวางลงบนตัวอย่างดิน ดึงปลอกยางคลุมอยู่ภายนอก top cap แล้วจึงรัดด้วยวงแหวนยาง ทาจาระบีซิลิโคนบริเวณฐานที่ตั้งตัวอย่างและฝาครอบเซลล์ เพื่อป้องกันน้ำซึมออก สวมฝาครอบเซลล์ลงบนฐาน ลองแตะแกนกดหรือพิสตันบน top cap ให้ได้ศูนย์กลาง แล้วขันสกรูยึดกับฐานให้แน่น หลังจากนั้นเราจะเพิ่มความดันรอบตัวอย่างดิน โดยการปล่อยน้ำจากถังน้ำเข้าไปในเซลล์ เปิดวาล์วสายความดันเซลล์ที่ต่อเข้ากับถังน้ำ และที่ฐานเซลล์ ให้น้ำไหลเข้าเซลล์จนเต็ม ปล่อยให้น้ำไหลออกทางช่องไล่อากาศจนหมด แล้วหมุนเกลียวปิด ปิดวาล์วน้ำเข้า และปิดวาล์วถังน้ำด้านบน จากนั้นที่แผงควบคุมความดันน้ำ ตั้งความดันที่จะกระทำตัวอย่างซิกมาสาม เปิดวาล์วความดัน และปรับที่ปรับความดันลม ด้วยการหมุนตามเข็มนาฬิกา อ่านค่าความดันที่เพิ่มขึ้นจากมาตรความดัน หรือ pressure gauge จนถึงความดันที่ต้องการ ซึ่งควรจะเริ่มทดสอบที่ความดันเท่ากับความลึกของตัวอย่างดิน ซึ่งในการทดลองครั้งนี้ใช้ความดัน สองร้อย กิโลปาสคาล จากนั้นค่อยๆเพิ่มความดันเข้าไปในเซลล์ โดยการเปิดวาล์วความดันทดสอบที่ตั้งไว้ ความดันน้ำที่กระทำกับตัวอย่างดิน ก็คือ ซิกมาสาม เมื่อเพิ่มความดันเข้าไปในเซลล์เสร็จเรียบร้อยแล้ว โดยดูค่าความดันที่เพิ่มขึ้นจากมาตรวัดความดัน ยกเซลล์ขึ้นตั้งบนเครื่องกด ติดตั้งวงแหวนวัดแรง หรือ proving ring เดินเครื่องกดขึ้นให้แกนกดลงจนแตะแผ่นกด โดยดูที่หน้าปัดวงแหวนวัดแรงเริ่มกระดิก ติดตั้งมาตรหน้าปัดวัดค่าแปลงรูป หรือ Deformation Dial Gauge ปรับหน้าปัดทั้งสองให้เป็นศูนย์ ตั้งอัตราการกดที่เครื่องกด การทดสอบเร็ว ตั้งอัตราการกดประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ของความสูงตัวอย่างต่อนาที เริ่มเดินเครื่องกด และอ่านค่ามาตรหน้าปัดวงแหวนวัดแรง ตามค่าการเปลี่ยนแปลงรูปตามแนวแกนของตัวอย่างดิน จากมาตรหน้าปัด ทุกๆ สิบ ยี่สิบห้า หรือ ห้าสิบ ขีด ในกรณีขีดละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตร อ่านค่าต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมาตรหน้าปัดวงแหวนวัดแรงเริ่มลดลง สี่ถึงห้า ค่า จึงหยุดเครื่องกด ถ้าตัวอย่างดินไม่วิบัติ ให้กดตัวอย่างจนการหดตัวถึงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของความสูงตัวอย่าง จึงหยุดเครื่อง ทำการลดความดันและยกเซลล์ลงจากเครื่องกด ปิดวาล์วความดันน้ำ แล้วเอาน้ำออกจากเซลล์ โดยเปิดช่องไล่อากาศ รอจนน้ำออกจากเซลล์หมด แล้วถอดฝาครอบเซลล์ออกจากฐาน เอา top cap และ O-ring ด้านบนออก แกะตัวอย่างออกมาวาดภาพการวิบัติหรือ failure mode นำตัวอย่างใส่ภาชนะชั่งและเข้าอบ เพื่อหาค่าความชื้นตัวอย่าง